สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆค่ะพี่น้องพาพี่น้องมายามตุ่มเด้อค่ะ อ่ะหมานบ่หมานตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ บ่ได้ยามบ่ได้ใส่มือหนึง ใส่มือเว้นมือค่ะเดี๋ยวนี้บางเทื่อก็บ่ได้ใส่ แต่ใส่แน่บางเทื่อก็บ่ได้ทายเนาะค่ะ เนี่ย โอ้
ยังหลายอยู่
แตกสวดสวด
สวดเลยสวัสดีครับปิดแฟตนะ
โอ้ บ่
เห็นปะ
โอ้หอยปังเข้า
โอ
เอ้
นี่
ออุ้ย
หลาย
หลังแหลกเลยกัด เต็มคาราเบลเลยค่ะพี่น้อง สวยงาม
เออ จัง เบือ
อุ้ยขอนอัวรัว
จัง
นี่
ดู
โอ้
อือ
โอ้ พอเดือเฮากัด
สุลังเนี่ยเด้อ
เพิ่มมาซุมือซุมือเนาะค่ะเฮาก็ต้องใส่ซุมือเดี๋ยวหาหม่องใส่ซุมือค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่อยู่มือหนึงเนาะ
เงี้ย
เมื่อวาน ค่ะแต่ไปเต้นรถแห่อยู่ หมอลำต่ออีกพี่น้องเอ้ย หมอลำนอก ไป หลังต่อไปสิเป็นจะไดกับไปลุ้นกันอีกค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมือ
ลุ้นน้ำกัน ร้านมานำร้านอยากเห็น นี่น้ำบก โอ้
ได้ทั้งปลา
เออ
ปลากับหอยปังโอ้หอยปังได้สามเลย
หอยปังหลายเนาะ
อืม
หอยปัง
อยากได้หลายๆ
อุ๊ย ยัง
ตรงนี้บ่มีกุ้ง
โอ้
ได้แต่ปลา ได้แต่ปลากระดีครับ
เขาเอื่นว่าปลากระดีบ่
เงี้ย ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าปลากระดี
อืม
ทางเราเอิ้นปลากระเดิด
ปลากระเดือด
ปลากระเดิด
ตรงนี้โป่งมันหลายเนาะลองใส่เทื่อแหลกหมานอยู่พี่น้อง
เนี่ยนะ
อืม
มันปลา หัวขึ้นเนาะ
สิเต็มเลยนี่
กรุณาอย่าบัง
อู้
โอ
อู้
้
อือ
เออ
นี่ ทั้งปุ่มทั้งป้าเลยหลัง
โอ้หมานนี่
ยับยับ
โอ้ เปิดขึ้นมือนี่หลังได้กระแตบ สุดยอดเลยค่ะหุ่นอีกหลังหนึ่ง เอ้า
ได้แต่ปลาครับพี่น้อง
อืม โอ้เขียด ตื่นสักขยงคงเคียงเขียดอีหยังบุล่ะ กีตองตีจิก
เฮ้ยกิ๊ก โอ้ยหลังห่างเขาหอนงู
ไผ
อันนี้
เขา
งูสโน่
เขางู มันออกแล้วคือมันอยู่อยู่
บัว ยังอยู่
เอ้ยงูหยังล่ะ
อืมสโน่น่ะ
หลาย เขาบ่
โอ้ยน้อย
เขาน้อยๆ ไป มันหกโผดมองได้หกก็บ่ค่อยเข้าเด้ค่ะพี่น้อง ต้องมองเป็นแป้นน้ำใสๆ
มา
โอ้ ยังหมานอยู่
หมานปุ่งน้ำ
ไม้เก่า หมูกระฉี่เกเรแล้วนะ
ไปสุด
<laughs> กุ้ง
กุ้งอยู่
ลังแหลกคักเนาะ
เห็น
แถวนี้บ่ค่อยมีกุ้ง
เอาหมางโป่งออกแล้วดิทางนั้น
อืม อืมตัวนี้กุ้งหลายเพิ่นว่า ใส่ดู โอ
นี่
ปลาหยังนั่นน่ะปลา
เฮ้ย
้
โอ้ ปลาหมอนี่กุ้งหลายอยู่
ปลาหมอเขาด้วย
มันออก ปลาตัวใหญ่บ่เอาเอาแต่ปลาตัวน้อยๆไปปล่อย เอาแค่กุ้ง
คืออยู่ได้ล่ะหลังนี้เนาะ หูตุ่มเขามันบ่ใหญ่คือของเขาค่ะพี่น้อง ชิดลง <laughs> หูตุ่มแม่หู หูเทออกนี่แม่ <laughs> มันแคบเนาะ
ต้องปาด อืมเขาเขาต้องปาดขึ้นมาเอาสิ
คันปาดกับมันก็สิมัดบ่ได้
ปาดขึ้นมาสูงสูงไหม
ปาดขึ้นมาก็มัดยากอีกล่ะ
นี่มัดได้ คือเก่า ไปละ ปลาหมอ ปลาแพทย์ เออ
ตัวใหญ่อยู่เด้นั่นน่ะ
เออ
ตรงน้ำอยู่เด้น่ะ
อืออืออือ
ปักตีให้ตาย
ฮะมันสิหลุดออกมาทางไอ้นั่น
เรียนเป็ดเก็ดมันก็เลยเอาออกยาก
เกาะไปหมด เก็ดแข็ง
ตัวนี้ยังจมในเนื้อ ไปไหนไปไหน้
โอ ก็ยังหมานอยู่
เอาเอากุ้งอยู่
เขากุ้งเขาป่าค่ะ เบิดแล้วมองนี้ ใส่หลายเรือแห้งเนาะ
ก้มลง
มันบ่จม
ก็หมดแล้ว
มันเอียง
โอ้
โอ
โหหลังนี่
้หลังนี่ ปาด
ทั้งกุ้งเลย
เออ คักอยู่ ขึ้นขึ้นไปทางขึ้นลูกขึ้นขึ้นเอ้า เดี๋ยว เส้นทางค่อนข้างจะลาสั้น
เออเดี๋ยว
โอ้ย เออน่ะจับไป
จับมือหนึ่งจับ นั่นไป
ของแท้ ของแท้ว่าสันดอก เอ้า โอ้ปั่นของไงเลยตัวนี้ เขาลายค่ะ
เอา
อืม
อาหารกับรุด นี่คันมันหูใหญ่ยังสีมันลง
อืม
เขาเห็นมาบ่ซ้ำกัน
มันบ่คือกันแต่ละอันเย็บเย็บบ่ทอกันเนาะ
หน่อยเนี่ยนะ
เปิด โอ
เออ้
ยตุ่มโกง
นักหอย
ตุ่มนี่ห่าง
โอ้หอยได้ลวกเลยนะโอ้
หมื่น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  จับเอือ
เฮียจะนอกหู
เขาทั้งกุ้งอยู่ด้วยนั่นหมูป่า
กุ้งถึงป่า
ปลากระเดิดหน่อย
ถึงหอย
หอยก็เข้า พี่กัดนี่หอยปังหลายอยู่พี่น้อง สาวกนิกาสิเอาไปปล่อยไว้ในสระ ให้มันแพร่พันธุ์หลายๆ
อืม
ตันจูลู
หอยใหญ่ก็หูออกบัด
<laughs> ปีนปีน อุ้ย บอกหอย <laughs> ยายจีแข้งเออนั่นเออ
นี่
หอยงามข้างนอกหอยอ่ะเออ
อืม
หลังนั้นเป็นไงโอ้ ปลากุ้งค่ะ จับ เอื้อ
โอ้ยาตัวกุ้งอะ
อุ้ยนี่สิ่งที่รอคอย <laughs> ของแท้เออ
นี่แหละสิ่งที่ต้องการ เออ
ได้เยอะอยู่
เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้เอาอีกแล้ว ใส่หลายหลังก็มีโอกาสหลายค่ะ หลังแหน่กับมานป้าหลังแหน่กับมานกุ้งเนาะ
นี่ อือ
อืม งามค่ะ โอ้
โอ้หมันกุ้ง
เขากุ้งเขาปลานิดน้อยค่ะ
ลงมาสิล่ะ
อ้าวยังมานอยู่ค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็ขาดแต่ปลาจอมโอ้ยกุ้งจอม
ทานนี้ค่ะไอ้กุ้งจอมมีอยู่กับปุกใหญ่หนึ่งอยู่
เมียน สองอันแต่ว่าคือจิบ่พอดอก
โอ้สองกระปุกคุณนะเนาะ
เมียน ต้องหาไปเพิ่ม
จ้ะ ที่ ตักไว้กันมีอยู่
ว่าจิตัก
ตักไว้มีอยู่
มืออื่นนี่แหละ
มีอยู่สิบปุกหรือแปดปุก
เปียกปุ๊ก
ส่งของวันจันทร์เด้อค่ะ
เพราะว่าวันเสาร์ส่งบ่ได้ครับติดยาวหลายมือ มันมาต่อที่มอง
น้ำแสดงว่าหินเบาไปหนาบ่
เมียน เออ
โอ้
หลังนี่หลังนี่
โอ้
ปลา
โอ้โอ้
เออ
เฮีย อย่าจือ
หลังปลาปลา
ฉันยับออกจากหลุมเก่าเลยนี่
ปลาหน่อยปลากระเดือนี่แซ่บครับเด้อพี่น้อง
เสียบว่า
เพราะว่าแต่ปลาหน่อยปลาแดกแซ่บ
ป้าหน่อยป้าหยังก็เสียบเบิดละ
เมียน ฮะ อืมเครื่องขุกล่ะ
เออ
เขาสู่หลังยังสีแค่นี้
อืมเขาแน่ทุหลังอยู่ค่ะ อันแน่ก็น้อยอันแน่ก็เต็มคาราเบลอยู่เนาะ
เงี้ย เราจะใส่สดทำสดทุกวันอุ้ย
อุ้ยนั่นกุ้งฉันเต้นออก
ไหน
ตัวใหญ่
ไหน
นั่นนั่นนั่น
สองตัวคนเลย
อืม คือบอกโอ้ยเหงื่อลอยต้องหาหินใส่ใหม่
ครับ เห็นไหม
โอ้ได้อยู่
ไหนโอ้
กุ้งปลา
อันนี้กุ้ง กุ้งที่บ่ค่อยติ่นปานใดบ่คือปลา
เออ ยังได้แน่สู่หลังอยู่ เนาะ
นะ มันใส่ไว้สีหลังครับห้องนี้ลูกเพิ่นพยายามเอง เป็นจะได้เขาพอโต <laughs> ฟังอาติสั้นแน่เด้อ เป็นจะได้
ตรงนี้มันเหมือดดีเลย
บ่เข้าเลยนะ
อืม มันเศร้าเขา
เอาหมานในเขาในจากหลัง
เอ๊ะเขากระมานมาหลายหลังแล้วล่ะเว้ย
ฮะ เอา
เป็นนั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย
มองนี้บ่เข้าอีหลี
เศร้าเขาเลย มาเทื่อแหลกอีอีพ่ออีแม่ มันจังไดจึงเป็นแนวนี้
อืมหลังนี้เขาเนี่ย
เขาอยู่กุ้ง ป้า
โอเร็วโอ
ออกออกแล้วออกแล้ว
โอ้ย อุ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะหมานๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยค่ะ
อือฮึ
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะกุ้งหอยปูปลามาเมิดเลยมื้อนี้
เนียน
ปูบ่มามาแต่ป้า <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม